โดนทิ้ง
แล้วลูกคำคำ
ไม่มีไปเลย
เออดูมาหาใคร แกไปลงตรงไหนมา รถตู้มาแล้วสปีน่า
รถตู้ติดโลโก้ด้วยนะ
อุ้ยระวัง
รถตู้สปีน่านะ
หรอ
จริงดิ
เออ ไปสิเดิน
เปล่า
อุ้ยเดี๋ยว
โกหกคุณยา
อุ้ย เจ๊ สวยปะ
เอาไปไหนอะเอาค่ายที่ไหนอะ
โอ๊ยเจ็บ น่ารักมาก เอาของไปฝากก่อนเอาไปฝากในรถแป๊บ
เกลียดการผูกรองเท้าเกลียดการผูกรองเท้า น้องเขาไปเข้าค่ายใช่ไหม อะไรคือการห้อยรองเท้าส้นสูงตรงกระเป๋า นี่คล่องกว่าการห้อย ตรงกระเป๋า แต่ผม เกลียดไปด้วย
มีนะรถที่เราต้องไปแก
ใช่
ตอนแรกเดินมาไม่รู้
แล้วทำไมพี่ไม่รับ
คือเห็นมันเดินแต่แบบไม่รู้พอมองอีกทีเฮ้ย คุณเป็น
เด็กที่ไหน
อะไรคือการไม่รับน้องมาด้วย คือมองข้างไม่เห็นมองด้านหลังเลย
นี่ไงจอดนี่เลย
มาแล้ว น้องน้องเขาไม่ให้ไปเข้าค่าย ไปเข้าค่ายที่ไหน
นึกว่าใส่ช้างดาวตอนแรกช้างดาว
เออตอนแรกนึกว่าใส่ช้างดาวแล้วก็ใส่กางเกงพละ
ใส่แว่นก่อน
เฮ้ยรอ
เออหน้าสดอะน่ารักอยู่แล้ว
อ่า คนละคนกับเมื่อกี้แบบ
น้องใส่อ่ะ น้องน้องไปเข้าค่ายที่ไหน
น้องรองเท้าไม่ผ่าน
ไอ้ตอนนี้ ก็เราแบบสบายๆมีใครไปบ้างเนี่ย
ไป
ฮะ ดีแล้วดีแล้ว
ไปไหนพี่ไปแก้วเนี่ย น้ำไม่ซื้อ
Sorry
เป้ไม่มา
อืม
เป้มาไหมอ่ะ
ใช่
ไม่มาอ่ะเป้ส่งตัวแทนมาแทนส่งตัวแทนน้ำน้ำ
ได้บอกไอ้มายไปแทน
ทุกอย่าง
มีใครไป มีใครไปกับพี่ไก่บ้าง
หนูมั้ง
เดี๋ยวว่าน้ำหนูมา น้ำใส่ช้างดาวมามา
ข้างหลัง ไม่รู้อ่ะไม่เจอ ขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะอร่อยปะ
แต่เราไปไว้
เมื่อกี้กูเซเว่นลืม
อ้าว
ใครพี่อีฟไปพี่อีฟไปเอาพี่อีฟ
มาทำอะไรอ่ะ
พี่มาทำอะไรอะน้ำจะไปแล้วเนี่ย
รถ Sabina
ไปแล้ว พี่อีฟเขินทำไมอะ
ถ่ายรูปตามต่างจังหวัดด้วยว่ะ
แล้วเป็นอะไร น้องเขาไปเข้าค่ายคนนี้ไม่ใช่ศิลปิน
เดี๋ยวว่านะ
ให้เข้าค่ายลูกเสือเลย
ใส่แว่นแล้วกลายเป็นศิลปินแล้ว
ต้องถอดแว่นดิเข้าค่ายชัด
ใส่เกงพละมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้จริงๆว่าเป็นน้
ๆไม่งั้นพี่นี่คงแวะรับเรา
อ้าว
เอ้าแม่มา น้ำแม่มาพอดี
ก็สวยนะเนี่ย
อืม
จะดู
หล่อจัง
เฮ้ย
ป้า
อันนี้นะ
พี่น้ำค่ะ พี่นิมนต์เขาอยากถ่ายรูปด้วย
จะไปซื้อแว่นที่ไหนมาเหมือนฉันเด้เลย
สามเก้าบาทเหมือนกันบอกไป
สามเก้า
สามเก้าบาท
เจเจเปล่า
โอ้ยเจเจมันมีร้านเดียวที่ขายแว่น
เฮ้ยมีร้านเดียวที่มาขายสามเก้า
มีหลายร้านมีหลายร้าน
มันคือเจ้าเดียวกันเว้ยน้ำน้ำซื้อที่ไหน
น้ำน้ำ
เขียนนิมนต์เวลามันถ่ายมันกระชากเอากระชากเอาดูดิ
ตบมันดิ
นิมนต์
ถอดแว่นดิเดี๋ยวเป็นแว่นคู่
คือนาน
ขอยขาทำไมเขาถ่ายครึ่งตัว
นิมนต์มาทำงานที่ไหนเนี่ย
นิมนต์อย่าวางเท้านะเหยียบลงมาเลย
เนี่ยทาเล็บจริงทาเล็บมือไม่เคย
ไอ้นี่มันก็ทาเล็บเท้าเหมือนกันนะ
พี่นันปกติเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
ปกติ
จันไม่รู้จักอีกดิ
เกลียดอ่ะแล้วทำไมต้องถอดรองเท้ามาชวน
โชว์เล็บเหมือนกัน หน้าลบสีแดงออกเลยถ้าไม่ลบสีแดงก็ไม่รู้ เปลี่ยนหลอด
เปลี่ยนหลอด
Brand ambassador
จริง
เรียกอ่า speak ไม่ดีมันเป็น
อะไรอ่ะ ระวังรถ
แม่บอกว่าเข้ามาเข้ามาเข้ามา
สวยจัง
แม่ไม่เข้าบ้าน อันนี้หล่อ นี่ปะล่ะแต่ไอ้
ไม่ไหนก็โดดแล้วอ่ะ
ตัวใหญ่ เช้าใส่เลยถอดเลย
มีคนรอเต็มเลย
โอเคแต่นี่แล้วแต่พอเลยอ่ะน้องรอ
เฮ้ยแต่รูปนี้หล่อนะเว้ยแต่ก็เดี๋ยว
นี่เนาะคนเรา
อย่าว่านะ
คิดถึงฉันไม่ใช่เหรอฉันไม่คิดถึงแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวจับไปโยนทิ้งที่ลาดที่เขื่อนลำตะคอง
สวยๆนะ
ฉันเดา
ยกเว้นขานะ มันถ่ายขา
ถ่ายข้างบนพอ
ไปทำไมอ่ะ
หัวอย่างเดียว
ถ่ายหัวเข้ามาใกล้ๆ
ถ่ายหัว เขาถ่ายไรผม
พี่อ้อมมาสายค่ะตกรอบค่ะกลับบ้านค่ะ
พี่ออนไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบไม่ลง
ศิลปินไล่อะ
ขอบคุณทุกคนที่มาส่งไปค่ายวันนี้นะคะ หนูจะตั้งใจ
แต่ว่าเอาเอารองเท้าออกออกจากกระเป๋าด้วยนะ
ทำกิจกรรม
อะไร
ผูกซะน่า
อย่าว่านะ
มันความ
วายุเลยเนี่ย
ทำไมใครๆก็ทานด้วย
แกแก่กว่านะ
ลืมลืม เห็นป่ะถ่าย
เดิน
เดินแรงมากซื้อหวยเร็ว จะสิ้นเดือนแล้ว
ไปไม่ใช่เป็นเอาดีถึงด้าน
เฮ้ยลุงเลย มีสำนักไหนมั่งเหรอ
ใครอยากให้น้องน้ำหยิบไหมคะ
ก่อนเลย
ใจด้วย
เฮ้ยยอมเสี่ยงเลย
ไม่ไปอะไรเงี้ย
ไม่เอา
อย่าตีกันค่ะอย่าตีกันอย่าตีกันค่ะ
ไอ้ที่หัวด้วยแล้วเขาก็ฉี่ที่นอน
พี่โอ๊ย
ยังยังไม่ฉีกแล้วนะ
ถ้าฉี่รถ
ไม่ได้ตีหัวนะ
เดี๋ยวไปกิน
ของพี่เองฝากดีส่งให้
ดีแล้วไม่พอของมาเพราะว่าหนูก็ไม่ได้ขาย
กิน ไป
ถ้าขโมย
วันนี้ไม่มีคนอยู่บ้าน ไม่วันนี้ไม่มีใครเรียก
แต่
จะไม่เป็นเราจะคนแก่ลงกันแล้ว
น้ำทำได้
บ้านนะ
ใครได้รูปใครได้รูปนอนมันสะพายกระเป๋าเข้าค่ายมั้งวะ
สองพัน
น่ารักอ่ะ
เดินมาแบบถือไอ้นี่มาก่อนนะก็เดินยิ้ม
เหมือนไปเข้าค่ายเด็กว่า
ไม่เดา ไม่ไปฟังมาเลยไม่รับด้วย
อะไรอ่ะ
ลงไหมแล้วไม่ให้เองอ่ะ
มีคงตอนนี้มองได้ไงปล่อย
เอ้าใครจะรู้เล่าขับมามันก็เดินอยู่ข้างหน้า
ทำไมทำไมไม่รับเขาขับคันไหนมา
ไม่เขาคิดว่าเป็นเด็กเดินไป
เด็ก
ขับรถอะไร
เขาไม่ได้รถประจำ
ใครจะไปคิดว่าเป็นศิลปินเดินมา
ไม่พอแบบ
สีขาวเปล่า
ใช่นึกขึ้นได้แล้วเบรกแบบเฮ้ยแม่งเดินไม่ทันแล้วข้างหลังรถมาด้วย
ใช่ข้างหลังพี่คือมาด้าสีแดงใช่ป่ะ
พี่มีคนรับไปถึงแล้ว
น้ำน้ำ
สีแดง
น้ำน้ำมาขอขอคลิปให้
ก็เห็นแล้วว่าเดินแต่แบบ
ขอบใจเชอรี่
ทำไมหรอ
ขอคลิปปลอบใจเชอรี่หน่อย
เชอรี่ไม่สบายเชอรี่บอกว่าคิดถึงน้ำมาก
เชอรี่ก็รู้กันอยู่
ฮัลโหลเชอรี่อกหักแรงเหรอ
ฉันโกหกเธอ
ฉันโกหกเธอร้องเพลงนี้ให้เชอรี่ดิ
อย่าไปแกล้งเพื่อนทำแบบนี้
ฉันโก
ไม่เป็นไรนะยังไงก็ยังมีเราอยู่
น่ารัก
จะกลับก็ไม่ได้ มาคุกกับเราแทน
อ๋อ ตัดคลิปทิ้งอ่ะนะ ไม่ให้หรอก
หายไวๆนะรีบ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 
ฉันโกหก
เจอกันครับ
อยากดูสนใจ
เฮ้ยอย่าล้อเชอรี่ได้ไหม
ฮะ เปลี่ยนค่ะแต่ว่าเขาใส่ข้างในอยู่แล้วแหละ คือใส่ชุดชั้นในตัวเดียว
ต้องโกนจากกระตุ่มไหม
อย่าว่านะ
หรือว่าใส่แบบพิเศษใส่แบบพิเศษ
วันนี้จะใส่ชุดชั้นในสองตัวเลยนะ
น้ำใส่แบบพิเศษใช่ไหมที่มันเสริมฟองน้ำพิเศษอะ
วันนี้น้ำดูผอม
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
มึงคล้องกูทำไมเนี่ย ฉันโกหกพี่น้ำพี่น้ำรองเท้าน้ำไป
ห้ามถ่าย
น้ำเขาขอ
ขอคลิปให้พี่ซัน
พี่ซัน
อะไรอีกอะ
ก็เนี่ยเขาขอคลิปเขาไม่ขอ
เมื่อกี้เขาบอกขอคลิปให้พี่ซัน
ทำไมแก๊งนี้เยอะจังเลยคะใครก็ได้เตะไม่
เยอะ
ไม่ทุกคนได้ยินว่าเขาขอคลิป
อ๋อ อันนี้ให้พี่ซันเหรอ
เอา
ซันเหรอใช่
ซันเน่
เอา
ซันเน่ทำไมไม่มาอีกแล้ว เอออะไรก็ไม่สบายเดี๋ยวก็ท้องเสียเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นนะ โป่ง ก่อนเดี๋ยวฟ้องแม่เลย
เอ้า
เกี่ยวอะไรวะ
เอาแล้ว
สาวที่จะฟ้องแม่อีก
เขาให้
ดู
ทะเลาะกับตัวเอง
ตัวมันหอมนะ
โอ้ยเนี่ยขายังเปียไม่หายเลย
เปีย
ขาเปีย
เปีย
อะไร
หัวเข่าหายเด็กหาย
เก็บปี้ หา
เข่าหายช้ำ
อ้าวโหไม่อยากจะอวดเลย
นี่ไงรูดซิป
โอ้ยรูดซิปซิปแล้วโอ้โห เอาสีเอาลองพื้นทากันนะ
นี่
อย่าถกเลยเดี๋ยวเหมือนน้ำท่วมเอาลง เหมือนน้ำท่วม
นะบอกอยู่
เอาลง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 
เออ
ไหลไปกับพื้นเหรอ
ได้
เดี๋ยว
เฮ้ยโอนนั้นพี่ถ่ายแล้วพี่โคตร
ขนาด เอามา เออดิ
ไฮดรอลิกไฮดรอลิก
คือหนูว่าไม่ต้องเต้นเลยอ่ะ
ให้ดูลิกเลย
ไอ้
ยืนอยู่ตรงหน้า
แดนเซอร์มึงเต้นแรงไปปะ บอกไปกระแทกปาก
น้ำน้ำได้หาแดนเซอร์มา
คือในสี่คนเนี่ยมีคนหนึ่งที่รู้จักค่ะที่รู้จักกันมาตั้งแต่โคราชแล้วเต้น cover ด้วยกันมา แล้วเขาดันไปเป็นครูที่ฮาเลมที่โคราช เราก็เลยรู้สึกว่า
น้ำถอดแว่นดีกว่า
อ๋อนางเริ่มมีฝีมือแล้วก็เลยให้นางมาช่วย แล้วก็ไปเจอที่ดีมาเนี่ยที่แท็กใน Facebook ไป
แฟช
อย่าลืมโฆษณาให้พี่ๆเขาหน่อย
ไม่ใช่
อ่ะพูดใส่กล้องพี่ตั๊กดิ
หนึ่งในที่ผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนของที่พี่รู้จักแล้วก็มาถามว่าน้ำมีงานอะไร
รู้จักใครพี่สายพี่กวาง
กวางมั้งไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่รู้มันเอารูปมาให้ดูบอกว่าเห็นผู้หญิงสองคนนี้ไหมบอกเห็นก็เป็นแดนเซอร์ให้นะก็ถามน้ำมีงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยบอกเออมี
เอารู้จักคนไหน คน
ไม่รู้เขาเอารูปมาให้ดูสองคนเลย
เราก็ลูกไม่รู้บอกรู้จักคนหนึ่งอย่างเงี้ยไม่เอาบอกคนไหน เพื่อนพี่นี่ก็เนาะ
กินก่อน กินก่อนกันไหมวะ น้ำแฟนมาคู่ชีวิตเนี่ย เนี่ยคู่ชีวิตกินสำคัญกว่าน้ำ
โซฮีอย่าว่าโซฮีนะ
คลิปให้คลิปกระบี่อ่ะ
มีคนถามว่าพี่หมิวพี่หมิว
ฮะ
คลิปกระบี่
อ๋อไอ้แกกระเบียร์เหรอ
คิดถึงแก๊งกระบี่ปะล่ะ
แกอโลฮาเหรอ
คิดถึงแก๊งเราฮะ
เฉยๆเขาไปส่องอยู่ทุกวัน
เขาไม่ได้คุยอะไรกันสักวันเลยอะไรอ่ะ
อย่าคุยกันอยู่หลอกฉัน
เขาแยกกรุ๊ปเราไม่รู้หรอก
อย่าแกล้งน้ำ
แต่อย่าว่า
เจ็บยังไงหลัง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล คิดถึงจังเลยอ่ะ เราต้องอ้อนพี่เปิ้ลแล้วแหละ
ใคร ใคร
หัวหินก็พอมั้งชอบเนี้ยรีโมทใช่ไหม
ใครเหรอ อะไรใคร อะไรใครอะ
อะไรเงี้ยสวนสยาม
ไม่ครั้งนี้เราจะบอกมอลดีฟ
โอ้
ไปคนเดียว
คนเดียวอ่ะ
ไม่ไป ยังยังอยากไปเที่ยวทะเลอยู่เปล่า
หัวหินไง
หลีเป๊ะหลีเป๊ะ
เอ๊ะ
งานไป
เช้าฟ้าสองไปแล้ว
หลังทะเลมีน้ำ
หมีหมี
อยากไปเที่ยวอีกจังเลย
ที่ไหนนะ
ไปนะ
ส่งไม่ได้นะ
มันยาวเกิน
ไม่ยอมกัน
ลงยูทูบลง
ไปเที่ยวกันนะอย่าลืมอย่าลืมมาจ้างโอไปเที่ยวด้วย
ไป
บาย
ก็ไปก็ต้องไปกันเอง
ขอเวลาเก็บตังค์ก่อนได้แล้ว
อีกสองปี
สองปี
แล้วไปกันเองแล้วบังเอิญเจอไหมนะ